สีเขียวปะทะสีแดงองุงนเขียวลูกพีสพริงกู้ลว้า้าว่กแล้ว้ เอปปิ oh, uh. ้งแฮนดี r, huh. ้รสชาติแปลกๆแฮะมารูชาเขียวเชอรี่มารูสุดยอดไปเลยล่ะโคนดมาร์ชเมลโลไอศครีมโคน พิสตาชียลวอเตอร์เมลอนเยลี่ยาสีฟันเปรี้ยวเกินไปอย่าเจล่าเธอกินจึตัวพีจีาวสุดแดงมากมากเลยอีกสักที เรียวเกินไปแข่งกินอาหารรับเลยวู wow. Wow. Nice. ้นอลธาตุซุปเปอร์ซาวร์ยืดป๊าเ <c oughs> ยลลี่เคียวโฮ อย่ารี่เคียวโหยอะโอ้โหแข็งจังเลยหนึ่งสองสามเริ่มนะหนึ่งสองสามป๊อปปิ้งแคนดี้ รสพีชรสแอปเปิ้ลน่ากินจังเลย Oh good มาร์ชเมลโล w m a r s h m a l l กระดาษสีชมพูตายจริงว้าว wow. นิ่มฟูดีจังเลยเหมือนขนมสายไหมเลยเขียวครึม o โทษที Mochi Monster. Oh, ta-da! Lảnh lễ tiếtเลย. Oh. Rôcha xanh. Bye bye. <laughs> bye bye.